สวัสดีครับ ผมอาจารย์ช้างนะครับ Suwit Sritrairasri เป็นแชมป์โลกนวดเหรียญเงินนะครับ ประเภทเอเชียนในปี สองพันสิบเก้า ในการแข่งขันที่โคเปนเฮเกนเดนมาร์กนะครับ วันนี้ผมดีใจอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาประเทศไทยแล้วก็ได้เปิดคลาสสอน ในวันที่ สามถึงสี่ มกราคม การอบรมของเรานะครับมีตั้งแต่เช้า เก้าโมงถึง สี่โมงครึ่งนะครับ แล้วคอร์สที่ผมจะเปิดสอนคอร์สนี้เราชื่อว่าเป็นชื่อฝรั่งก็คือว่า Therapeutic stretching นะครับ ชื่อไทยก็คือยืดเหยียดรักษาทักษะแก้อาการ แปลว่ายังไงนะครับในการยืดเหยียด รักษาทักษะแก้อาการก็คือว่าเราจะลงลึกถึงรายละเอียดที่ว่าในการยืดของคุณแต่ละครั้งเนี่ย ไปสัมพันธ์สัมผัสกับกล้ามเนื้อมัดไหนบ้างที่สำคัญ แล้วก็กล้ามเนื้อผู้ช่วย ที่เกี่ยวข้องทั้งหลายแหละมีอะไรบ้าง จะเป็นการชำแหละอย่างละเอียดยิบ แล้วเราจะต้องเรียนรู้ถึงว่าช่วงเวลาเท่าไหร่นานเท่าไหร่จะมีประโยชน์ดีที่สุด หรือเกินไปกว่านี้เป็นอันตราย หรือไม่ค่อยดีนักนะครับ แล้วเราก็จะได้เรียนรู้ถึงข้อห้ามข้อควรระวังประโยชน์นะครับ และรายละเอียดอย่างลึกเลยนะครับ เชิงลึกถึงการยืดไม่ใช่เพียงแค่ยืดปึ๊กเดียวแล้วไปนะครับ คือการยืดเรามุ่งเน้นนะครับ ผลในการรักษาหรือการแก้อาการในบริเวณนั้น หรือบริเวณข้างเคียงนั้นจริงๆครับ แล้วผมจะจัดอบรมที่สวนสนระยองนะครับในครั้งนี้ ในการอบรมครั้งนี้นะครับจะจัดขึ้นในวันที่ สามถึงสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เริ่มตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง สี่โมงครึ่งนะครับ สี่โมงเย็นนะครับ สถานที่ที่จัดอบรมชื่อว่า A-Siam นะครับ โดยการเอื้อเฟื้อของคุณนุภานะครับ บ้านเลขที่ หนึ่ หนึ่งศูนย์ห้า ทับหนึ่งนะครับซอยคลองตาวอนหมู่สี่ ตำบลแกลงอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับค่าอบรมนะครับ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ว่างานนี้นะครับเกินคุ้มเพราะว่าเรายังได้รับเกียรติจากสาม อาจารย์ครูบาอาจารย์ และในบรรดาสามครูบาอาจารย์ก็มีหนึ่งแชมป์โลกที่ผมกล่าวไปแล้วก็คือครูแมวนะครับจะมาร่วม สาธิตให้กับเรานะครับโดยครูแมวจะมาสาธิตในการ นวดไม้กดคู่สาลิกานะครับแล้วครูนุภาซึ่งมีความสามารถเกินสามสิบปีนะครับอยู่ที่เยอรมันท่านตอนนี้อยู่ที่พำนักอยู่ที่ประเทศไทยนะครับแล้วก็ท่านจะมาสาธิตในการนวดที่เรียกว่า นวดสลายเซลลูไลท์ ท่านนี้มีความสามารถในสรรพศาสตร์การนวดเลยนะครับอีกท่านหนึ่งนะครับเป็นแพทย์แผนไทย ก็คือครูอ้อนท่านมีความชำนาญในเรื่องของความงามบนใบหน้า ครูอ้อนนะครับให้เกียรติมาสาธิตการทำสปาหน้านั้นในงานนี้นะครับท่านก็จะได้เรียนครบทุกศาสตร์เลยครับ
มันเป็นที่ที่แสนคุ้นเคย ไปที่ไหนมองหาทุกที่เลย ทำให้มีแรงต่อ ทำให้ก้าวต่อไป บรรยากาศละมุนหลากหลาย ชีวิตนอกเข็มของนาฬิกา ได้พักผ่อนคลายที่ตรงนี้ เลือดลมลั่นไหลหัวใจชื่นดี คือที่ที่แสนรื่นรม นวดละไม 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 นวดละไม